สวัสดีครับ มีหลายคนนะครับสงสัยว่าเราจะเจาะคอดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าญาติที่เรารักเนี่ยเขาจำเป็นจะต้องเจาะคอจริงหรือเปล่านะครับเราเจาะไปเพื่ออะไร เจาะแล้วสามารถถอดออกได้ไหมนะครับแล้วมีอะไรที่น่ากลัวบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆ คนเห็นถามมาในวิดีโอครั้งก่อนของผมว่าเจาะแล้วมันจะดีไหมมีอันตรายอะไรมากไหมหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่ากันนะครับ ก็พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ การเจาะคอก่อนอื่นต้องทราบก่อนว่าทำไปทำไมนะครับ มีบางสาเหตุที่มันจำเป็นจะต้องทำจริง ๆ ก็คืออย่างยกตัวอย่างเช่น มีการอุดตันของหลอดลมจากสาเหตุต่างๆ เช่นเนื้องอกต่างๆนะครับ พวกนี้เนี่ยมีความจำเป็นจะต้องทำเลยทีเดียวนะครับ แต่อีกสาเหตุหนึ่งที่เราเจอกันบ่อยๆก็คือว่าคนไข้เนี่ยอยู่ใน ICU ใส่ท่อช่วยหายใจเป็นเวลานานโดยเฉพาะเกิน 2 อาทิตย์ขึ้นไปเนี่ยแล้วทางแพทย์เขาจะปรึกษาว่าญาติเนี่ยจะให้ใส่ท่อช่วยหายใจต่อไหมหรือว่าจะลองถอดออกหรือว่าจะลองใส่ที่เจาะคอนะครับ ทางการแพทย์ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำให้ใส่ที่เจาะคอนะฮะเหตุผลเพราะว่าในช่วงเวลาที่เราเจาะคอเนี่ยมันการดูแลมันจะง่ายกว่าค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว แล้วก็สามารถทำให้คนไข้มีการทำกายภาพได้เป็นอย่างดีนะครับ การเจาะคอเนี่ยมีหลายคนกลัวนะครับ กลัวด้วยสาเหตุหลาย ๆ อย่างยกตัวอย่างเช่น 1. มันเจ็บไหมนะครับ เจาะแล้วมันพูดได้หรือเปล่า กินข้าวได้ไหมนะครับ หรือว่าเจาะแล้วจะเอาออกได้เมื่อไหร่นะครับ มีคำถามพวกนี้หลาย ๆ อย่างมากมายนะฮะขั้นแรกก็คืออยากจะให้รู้ว่าการเจาะคอเนี่ยอันตรายแค่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่ไม่มีอันตรายเท่าไหร่นะครับ ที่ทำโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เจาะแล้วก็มีการเจ็บอยู่ประมาณสักวัน 2 วันก็หายแล้วนะครับ อยู่ใน ICU ปกติเราจะให้ยาที่ระงับอาการปวดต่างๆนะฮะ พวกนี้คนไข้ส่วนใหญ่ก็จะไม่มีปัญหา แล้วก็หลายๆ คนเนี่ยสบายขึ้นมากเลยนะฮะเมื่อเทียบกับการที่มีท่ออยู่ในปากนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ตรงบริเวณคอตรงนี้เนี่ยมันจะรู้สึกสบายขึ้นมากขึ้นเยอะเลยนะฮะอันตรายที่เราจะเจอก็คือยกตัวอย่างเช่นเลือดออกจากการที่เราเจาะอันนี้ มันก็เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าทุกๆ ครั้งที่มีการผ่าตัดอะไรในร่างกายเนี่ยโอกาสเลือดออกก็มีนะครับ แต่ว่าหมอที่เขาทำการผ่าตัดเจาะคอเนี่ยเขาก็จะดูแลแล้วก็ระมัดระวังเรื่องเลือดออกอยู่เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นโดยทั่วๆไปเนี่ยเราไม่เคยเจอว่ามีปัญหาอะไรที่มันรุนแรงมากๆเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องถามหมอเป็นรายๆไปนะครับ เพราะว่าในคนไข้แต่ละคนก็มีความพิเศษแตกต่างกันไปนะครับคำถามยอดฮิตต่อมาก็คือว่าใส่แล้วมันจะพูดได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็กินข้าวได้ไหมนะฮะ ตรงนี้เนี่ยต้องแล้วแต่ว่าคนไข้เนี่ยแข็งแรงดีแค่ไหนนะครับ การใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยก็ทำให้คนไข้กายภาพได้มากขึ้น ถ้าเกิดคนไข้แข็งแรงเร็วขึ้นหายใจเองได้นะครับ เราก็จะสามารถที่จะใช้ตัว valve นะครับปิดตรงบริเวณที่เจาะคอทำให้คนไข้เนี่ยสามารถเปล่งเสียงแล้วก็พูดได้นะครับ ถัดไปถ้าคนไข้เนี่ยสามารถเปล่งเสียงพูดได้ สามารถหายใจได้เองอดทนกับการที่มีตัว valve เนี่ยปิดบริเวณที่เจาะคอได้นานๆเนี่ยก็จะเริ่มทดสอบการกลืนนะครับ ว่าคนไข้กลืนได้หรือเปล่า ถ้ากลืนได้ก็สามารถทานอาหารทางปากปกติได้นะครับ แต่ในระหว่างที่คนไข้ยังอ่อนแออยู่เนี่ยเราก็ยังให้ใส่อาหารทางสายยางอยู่นะครับ จนกว่าคนไข้จะดีขึ้น ทีนี้หลังจากนั้นคนไข้จะเอาออกได้เมื่อไหร่นะฮะ ก็ตรงนี้ต้องแล้วแต่ว่าคนไข้กายภาพกลับมาได้ดีแค่ไหน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางการแพทย์ก็จะพิจารณาว่า 1 คนไข้จะต้องหายใจเองได้นะครับ สามารถใส่ที่ตัววาล์วให้พูดได้นะครับ หรือว่าอุดที่เจาะคอไว้ได้ทั้งวันนะฮะ เป็นเวลาอย่างน้อย 2-3 วันให้แน่นอนว่าไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ กินข้าวได้เอง เดินเหินได้ปกตินะครับ ถ้าเราเดินเหินได้ปกติ สุขภาพแข็งแรง หายใจได้เป็นปกติ กายภาพกลับมาเกือบเป็นปกติ ไม่มีความจำเป็นจะต้องใช้ เครื่องดูดเสมหะต่างๆ มากมายนะฮะ พวกนี้ถ้าอาการคงที่ประมาณ 2-3 วันเราก็ถอดออกได้แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากถอดออกเนี่ยไอตัวที่เจาะคอเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะปิดเอง ก็มีแค่บางกรณีเท่านั้นที่มันอาจจะไม่ปิดเอง แล้วอาจจะต้องใช้การผ่าตัดเพื่อปิดไอตัวรูตรงนั้นนะครับ ก็คือพวกที่ใส่มาเป็นเวลานานๆนะครับ หรือว่ากรณีที่มีภาวะทุพโภชนาการเยอะๆ หรือว่ามีการใช้ยาบางตัวที่ทำให้การสมานแผลเนี่ยมันเป็นไปได้ช้ากว่าปกตินะครับ พวกนี้อาจจะต้องใช้การผ่าตัดร่วมด้วยนะครับ แต่โดยทั่วไปถ้าใส่มาไม่นานเนี่ยก็มักจะปิดได้เองโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ดังนั้น <coughs> จริงๆผมอยากจะเปรียบเทียบการเจาะคอเนี่ย กับ สาเหตุหนึ่งนะเหตุการณ์เหตุหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราเป็นคนว่ายน้ำอยู่ เราว่ายไปจนจะถึงฝั่งนะครับ ถ้าเราอยู่กลางน้ำเนี่ยเราก็จะมีแรงว่ายตราบเท่าที่เราก็ยังมีแรงอยู่นะครับ ก็มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะถึงฝั่งก่อนที่เราจะหมดแรงหรือเปล่านะครับ ถ้าเราสามารถถึงฝั่งก่อนปุ๊บเนี่ยก็แปลว่าดีขึ้นได้ไม่มีปัญหานะฮะแต่ถ้าเราหมดแรงก่อนที่เราจะถึงฝั่งแล้วเราไม่มีท่อช่วยหายใจใต้น้ำนะครับ อันนี้ก็เปรียบเสมือนการใช้ที่เจาะคอนะฮะถ้าเรายังไม่ถึงฝั่งแล้วเราไม่มีที่เจาะคออยู่ตอนนั้นเนี่ยเราก็จะแย่ก่อนได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเรามีที่เจาะคออยู่ตรงนั้นเราเหมือนมีที่ถังอากาศที่เราหายใจใต้น้ำช่วยในระหว่างที่เรายังว่ายไปไม่ถึงฝั่งนะฮะเมื่อเราว่ายไปถึงฝั่งแล้วเนี่ยทุกอย่างปลอดภัยไม่มีคลื่นลูกใหม่มาไม่มีอะไรมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะวางเครื่องช่วยหายใจเครื่องเจาะคอต่างๆออกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้หลาย ๆ ท่านเห็นภาพได้พอสมควรนะครับ ก็หวังว่าวิดีโอครั้งนี้คงตอบคำถามคาใจของหลาย ๆ ท่าน ซึ่ง กำลังพิจารณาว่าญาติของตัวเองควรจะเจาะคอดีหรือเปล่านะครับ หรือว่าตัวท่านเองเนี่ยมีเหตุจำเป็นจะต้องเจาะคอแล้วก็ปรึกษาแพทย์อยู่นะครับ ก็คิดว่าตรงนี้คงช่วยท่านตัดสินใจได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็หวังว่าทุกๆท่านคงจะปลอดภัยจากโรคภัยต่างๆนะครับ ขอบคุณมากครับ